สวัสดีครับอยู่กับ ช่อง YouTube ก็เก่งเกิดมาซ่อมยามเย็นยามค่ำ กับ การดื่มน้ำฟิว โอ้ยใครเห็นบ้างเนี่ย
เดี๋ยวผมเอา
ครับ สวัสดีครับช่างนีดครับ ช่างปราณีตครับ ติดแอร์ปราณีต
ตอนนี้แอร์เซอร์วิส
ไข่ครับไข่ ไข่ครับไข่ ไข่และถั่วครับไข่และไข่ ไข่ทรงเครื่องอันนี้ก็ Ford Fiesta นะครับ กับปัญหามากมายก่ายกอง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำนะครับ ช่างกุญแจตรวจสอบเจอก็คือ กุญแจไม่สื่อสารนะครับไม่สื่อสาร ไม่มีการสื่อสารนะครับไฟ Security กระพริบแล้วก็ไม่ดับนะครับ ก็ ไดสตาร์ทน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับตอนนี้ช่างกุญแจมาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำแล้วก็เปิดระบบ การสตาร์ทได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ไฟไปแล้วครับแต่ไดสตาร์ทไม่ทำงาน เนี่ยครับเวลา คันนี้จะเป็นไม่ใช่รถที่ใช้งานปกตินะครับจะเป็นรถที่ ประมูลมานะครับทำขาย นะครับผม จะเป็นรถประมูลมานะครับทำขาย เดี๋ยว ก็ใกล้จะติดแล้วครับส่วนคันนี้ ยังขึ้น3ขาเลยนะครับ ก็เปลี่ยน นี่ครับ ลุงเขียวไปซะแล้ว นู่นนะครับ โชคกันสะบัดนะครับ PNK ครับพานนก โชคกันสะบัดนะครับ กำลังจะหาที่ติดตั้งใหม่นะครับ บอกมันใหญ่ดีครับชอบ ก็อันนี้ครับกระปุกของเดิมๆนี่นะครับรถรุ่นเก่าที่ใช้กระปุก ระบบน้ำมันนะฮะก็จะยุ่งยากอย่างเงี้ยครับเวลามันเสียมันล็อกนะครับ ทุกวันนี้ก็มีคนหันไปใช้พวงมาลัยไฟฟ้ากันเยอะนะครับ อาจจะ ติดตั้งเสียเวลาครั้งแรกนะครับแต่ พวงมาลัยไฟฟ้าเวลาเราใช้ไปมันก็ถือว่าเบานะครับแต่ผมก็ยังใช้ พวงมาลัยแบบนี้อยู่นะครับเพราะว่า รถมีน้ำหนักเยอะนะฮะ ต้องดูน้ำหนักรถด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ครับ น้ำหนักเยอะนะฮะพวงมาลัยไฟฟ้าไม่ได้กินหรอกครับ บอกไว้เลย ถ้ารถขี่แบบเบาๆพิ้วๆสบายๆก็พวงมาลัยไฟฟ้าได้นะ แต่รถคันนี้จะเน้นพวงมาลัยน้ำมันนะครับไฮดรอลิก ก็เปลี่ยน ตัวนี้1ตัวนะครับ ใส่ไปแล้ว นะครับใส่ไปแล้ว เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้หลวมนะครับ เอ๊ะ ตัวนี้ตัวฝั่งไหน ฝั่งนี้เนี่ยหลวมนะครับ แต่2ตัวนี้คันชักซ้ายขวา ยังแน่นอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ กระปุกตัวใหม่ก็จะดูอ้วนใหญ่กว่าเดิมนะครับผม หมุนง่ายเลย หมุนพิ้วเลย โอ้แต่กระปุกตัวนี้ หมุนไม่ไปแล้วครับ ล็อกมันล็อกแล้วนะครับ ล็อกแล้วเนี่ย ปกติเนี่ยจับมือหมุนอย่างเงี้ยไปได้เลยนะ แต่อันนี้มันล็อกแล้วนะครับเนี่ยระยะฟรี เนี่ยครับ บานเลย ลูกปืนมันแตกข้างในนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ กลางคืนด้วย โอ้โห ต้องยกกลับมานะครับเนี่ย ต้องให้รถยกพวกกันยกกลับมานะครับ ตอนแรกไป ช่วยเหลือ ไปกู้รถ แต่ทีนี้ต้องมากู้รถตัวเอง <laughs> ครับ กำลังทำนะครับกำลังทำนะฮะ ทำเสร็จ เคลียร์งานเสร็จก็เก็บของครับ เก็บของ เคลียร์งานเก็บกวาดบ้านเคลียร์เก็บของให้ดีนะครับ แล้วก็ได้เวลา ล่องอีกแล้วครับท่านเดินทาง เพราะว่า ลูกพี่ก็โทรมาตามยิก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 แล้วว่าเมื่อไหร่จะมาสักที เนาะ ขยันตามจริงๆเลย ยิ่งโทรยิ่งตาม ผมก็ยิ่งอยู่นี่แหละ ผมยังไม่ไปไหนแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คันนี้พรุ่งนี้ก็จะรอทำนะครับ คันนี้พรุ่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับนี่ เปลี่ยนสแลกเปลี่ยน ตัวยึดแหนบนะครับสกี นะครับผม เมื่อไหร่จะได้วิ่งสักทีเนี่ยรถคันนี้ รถดำสวยๆจรัส รถดำซิ่งดินด้วน พี่ด้วนนะครับ มีอะไรมั่ง ครับ เนี่ยครับมีแค่นี้ครับหลักๆผมจะหา แบตเตอรี่นี่ก็ แบตใหม่นะครับ3ลูกเลยแบตใหม่ๆวิน2ตัวครับวิน2ตัวเนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ผ้าคลุมเนี่ยตัวหนึ่ง ของไฮวินนะครับ มอเตอร์ high speed มอเตอร์เทพ <laughs> เทพโพงาม <laughs> ครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับรถไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกครับ มีเท่าที่มีนะครับ ไม่อยากดิ้นรนแล้วครับอายุเยอะ เกลียดดิ้นรนแล้ว ถ้าดิ้นรนมันต้องดิ้นรนตั้งแต่วัยรุ่นนะครับมาดิ้นรนตอนอายุเยอะนี่มันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ นะ จริงไหมครับช่างเหลิมเอ้ยช่างนีด ช่างนูด
อร่อยแซ่บ
โอ้คนมีลาบ
คมหน่อยๆพี่
ใช่ป่ะ
อันนี้ ครับถูกแล้ว
เนื้อครับเนื้อ ดีซีเนื้อ เนื้อเหนียวเหนียวเคี้ยวอร่อย
เดี๋ยวหน่อยกล้าม
กล้ามขึ้นกล้ามแข็งแรง
คางด้วย ตรงกลาง
เคี้ยวนานๆไปกล้ามแข็งแรงโอ้อร่อยฟันเริ่มจะปวดแล้ว
ฟัน ไม่ดีก็เรียบร้อย
<laughs> วันนั้นแอนก็มา
เดี๋ยว
วันนั้นตาแอนก็มา ก็บอกไผ่พงศธรผมไปไหนแล้ว <laughs> บอกเขาปลดจากวงการไปแล้ว
ใครอ่ะ
ไผ่
อ๋อ
<laughs> บอกไผ่พงศธรผมไปไหนแล้วไปยุ่งกับสวิตช์แก๊สไง ไปเล่นสวิตช์แก๊ส
เรียบร้อยเลย
สตาร์ทไม่ติด วิ่งน้ำมันกลับมา งานเยอะเนี่ย
ใครผมอะ ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
คุยฝนตก
มาคนเดียว ลูกน้องไปไหนหมด
นอนอยู่บ้าน
ลูกน้องนอนอยู่บ้าน
ซื้อเหล้าให้คนนึงให้อยู่บ้าน
โอ้สุดจัด เถ้าแก่นี่ดีเว้ยซื้อเหล้าลูกน้องนอนอยู่บ้านรอลูกพี่ เลยแต่ว่าอย่ามาเลยว่ะมาก็ไม่ได้ช่วยอะไร
นั่นแหละ แค่เขานอนนี่ปะเนี่ย
ฮะไม่ได้นอนเขากลับบ้านร้านส้มตำมาเหรอ
เขานอนนี่ปะ ครับ
ร้านส้มตำเขากลับบ้าน
4-5 ทุ่มกลับแล้ว
ไม่ถึงเดี๋ยวเนี่ยสักพักก็กลับแล้ว
ขายดีนะของมีขายด้วยนะ
ใช่
ก็จะถามอยู่จังหวัดอะไรไม่รู้
หืม
ก็อยู่จังหวัดอะไรไม่รู้
อืม อุบลป่ะวะ อยู่แกเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะแกไปเรื่องที่นี่แหละ แบ่งที่อะไรเนี่ยแต่มันเป็นที่พวกอะไรนะ
สปอ
สปก.รับช่วงต่อจาก พ่อแม่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวก็ ทำรถเสร็จอะไรเสร็จก็จะไปแล้ว
ใคร
บุรีรัมย์
พี่เหรอ
เออ
เอาแล้วผมต้องมาตามพี่ถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นู่นนะ
เหมือนเดิม อ๋อจะตามไปก็ตามไปแล้ว ลูกพี่เขาโทรตามแล้ว
พี่ย้ายไปนู่นเลย
ฮะ
พี่ย้ายไปนู่นเลย
อุ้ยย้ายไปเที่ยวนี้น่าจะไปหลายอาทิตย์อยู่
อ๋อไปซ่อมรถใช่ไหม
ใช่เผื่อได้เมียด้วยแจ๋วเลย
อืม
<laughs> กูว่าหาเมียอยู่กรุงเทพอะดีแล้วอย่าไปหาเลยต่างจังหวัด
ได้สวัสดีแล้วพี่
โดนคุมถุงชนด้วย พี่ขานี่มันสันเขื่อนนะ <laughs> ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันสันเขื่อนนะพี่
นี่เนี่ยแตกเลย
โอ้โหคนอะไรวะเก้าอี้ก็อยู่ตั้งนานนั่งไม่เป็นไรตัวเองนั่งแป๊บเดียวเก้าอี้ก็แตก
โอ้ แตกหมดเลยเนี่ย โอ้ยับพลังนี่ พี่บอกว่าสั่นเขื่อนแตกเลยพี่มันสั่น เอาเลยอยู่น่าอร่อย
เนาะ ทุกวันนี้ นอกจากอากาศจะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจก็ไม่ดี โอ้วงการนี่ก็ร้อนรวมกันไปหมด <laughs> อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมายเลยโอ้ เราไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกเราแค่ชีวิตของเราเนี่ย ให้มันอยู่รอดปลอดภัยแล้ว
นี่เนี่ยผักเนี่ย
ผักอะไร
ผักแงงอ่ะ
อ๋อดอกผักขยง
เนี่ย
ผักขยงคือผักอะไร
มันนั่นแหละมันไม่ค่อยหอมเหมือน มันธรรมชาติพี่มันก็ปลูกขาย
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ดีอย่างอะ option มันน้อย
ทำไม
ราคามันถูก เวลาถ่ายวิดีโออ่ะมันกลับกล้องไม่ได้ ถ่ายวิดีโอมันกลับกล้องไม่ได้ เปิดแฟลชก็ไม่ได้
ยี่ห้อไหน ทำไม
อะไรไม่รู้ ที่เขาเอาไว้เล่นเกมมันอ่ะ แต่มันได้เรื่องกล้อง เรื่องเสียง ชาร์จโคตรไว มาเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่
อร่อยน้ำกันครับ
ลาบเนื้อ อันนี้ลาบ
ใช่ครับ
อันนี้เนื้อ
คมด้วย
ลาบเนื้อ
อันเนี้ยไข่
ไข่ประทับเอนจิน
กินไข่ปรุงไข่เขาบอก
ไข่ทรงเครื่อง
ไม่ได้ส่งเครื่องแล้วพี่เอ้ยเขาไม่ได้ต้มวะนี่ฮะ มันคือ อีลิ
นั่นมันยังเปียกๆอยู่นะมันยังไม่แห้ง มันเหมือนยังไม่ได้ที่อ่ะบางฟองบางลูกอ่ะ
ฮะ ดูดิ
บางลูกก็ เหมือนต้องทิ้งเอาไว้นะเนี่ยอย่างเงี้ยไปบอกเขาได้บอกทำไมมันเละๆอย่างเงี้ย
ผมว่าหน้าเขาไม่ได้ต้มพี่เขาตากแดดไว้
เฮ้ย
เอ้าตากแดดไว้กินไง
เนี่ยบอกเขาได้ว่าทำไมถ้าไข่มันบางฟองมันไม่นั่นอ่ะมันเละๆไม่กล้ากินอ่ะเขาก็เปลี่ยนให้
ผมกินหมดแล้ว เขาบอกกินไข่ปรุงไข่ผมกินเลยพี่
มาอร่อย เฮ้ย4x100นะเว้ยคืนเนี้ย วิ่งอย่างเดียว <laughs> วิ่งเข้าห้องน้ำ
แซ่บ นี่ลูกโดด
เนี่ยครับพักเนี่ยครับเดี๋ยวก็ พอช่างปราณีตเขากลับแล้วผมก็เก็บของ
เงียบเหงาเชียว
ใส่ประกอบคันชงคันชักหน่อย ข้อดีถึงของระบบ พวงมาลัย power จากโรงงานอ่ะ ข้อดีของมันคือ เบาแล้วก็ทน เพราะว่า power อันเนี้ย มากับรถเดิมๆเลยนะครับยังไม่เคยได้ถอด ทนอ่ะ มันก็สมควรแก่เวลาแล้วครับเพราะว่า ผมไปบุรีรัมย์หลายรอบแล้วมันก็เริ่มจะเฟ้งฟางแล้วนะ มันบางครั้งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมขี่ๆไปแล้วมันอยู่ๆมันกึก มันอยู่มันกึกอ่ะ เฮ้ยกึกเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกเลย แต่พวงมาลัยมันจะเริ่มระยะฟรีเยอะขึ้น มันเริ่มจะเป็น10 ล้อหัวยาวแล้วควงซ้ายควงขวา ผมก็เลยไม่ได้ขี่รถเร็วแล้ว ใครนั่งนี่ก็เหมือนเราขี่รถไม่เป็นอ่ะ มันจะแวบซ้ายแวบขวา
ไม่งูฮะ
มันจะแวบไปแวบมา เหมือนช่วงล่างหลวมเหมือนคนขับรถไม่เป็นอ่ะ
โอ้เผ็ด
พรุ่งนี้มะรืนวันนี้วันอะไรนะวัน
วันนี้วัน
อังคาร
อังคารครับ
วันอังคารก็ พุธพฤหัส ศุกร์ เก็บของแล้วเก็บกวาดบ้านแล้วตัดยงตัดหญ้าสักหน่อย
อ่ะแล้วก็ไปอยู่นู่น
แล้วก็ไปนู่น
ใส่หัว
เฮ้ยเดี๋ยวเอากล้องมาติดหน่อยเว้ย
ฮะ
มีกล้องไหมที่มีแบบไม่ต้องใช้ Wi-Fi อ่ะ <laughs> กล้องติดแล้วโหลดเข้าโทรศัพท์เลยไม่ต้องใช้ Wi-Fi บ้านอ่ะ มีไหม
ที่กล้องไหนกล้องติดบนรถเหรอโอเคนะ
โอ้กล้อง ติดวงจรปิดปิดในบ้านเนี่ยแหละเผื่อเราเรียกดูได้อะไรได้แต่ Wi-Fi ผมไม่ได้ใช้แล้ว Wi-Fi บ้านอ่ะ มันก็เลยด้อยตรงนี้แหละ พอ Wi-Fi บ้านไม่ได้ใช้กล้องเฮ้ยแต่มันมีเด็กกล้องที่ว่ามันใส่เหมือนใส่ซิมอ่ะ
มี
มันมีแบบใส่ซิมแล้วจูน
ต้องใช้ Wi-Fi อยู่ดีเหรอพี่
แล้วดึงหากันอ่ะ ก็ซิมแบบเป็นโปรเน็ตไง ผมว่ามันมีดิมันน่าจะมีนะแบบไม่ต้องใช้ Wi-Fi บ้านนะ พี่ๆของใครมีบ้างครับแนะนำหน่อยเด้อ
เสียงสิทธิ์พี่
ไกลเกิน ร้านติดตั้งก็มี ใครมีก็แนะนำเลยครับ ในช่วงเนี่ย ก่อนจะประมาณวันสักวันพฤหัสเนี่ยครับ หามาติดสักตัวสองตัว เวลาอยู่ต่างจังหวัดไกลได้ส่องดูได้มั่ง กินได้ป่าวะ
ไม่รู้มันกินแล้ว มันแวะแวะอะ
มันยังไม่นี่เลย ดูทรงแล้ว
เพราะว่า เขาต้มเขาปกติมันต้องต้มใช่ไหม
เนี่ยต้องไปบอกเขาเขาเปลี่ยนให้อยู่
เออไม่ไรแล้ว ก็แถมให้แล้วมันเนี่ยนี่เห็นไหม
อ๋อ เออนั่นแหละ
กินไม่ได้
มันยังไม่นี่ต้องกินหรอก dry dry ปกติผมกินแกะกินนี่มันเป็น
แข็ง
แข็งเลย
ที่ไม่แข็ง
แล้วอย่าไปกินเลย อันตราย อันตราย เขาเอามาเขาก็ไม่รู้หรอก เขาไม่ได้ต้มเอง เหมือนมีคนมาขายให้
ไม่แน่อ่ะพี่ซื้อมาก็ไม่ต้มอ่ะ
ซื้อมา
เออ ซื้อไข่ข้าวมาแต่ไม่ได้ต้ม
เหรอ หรือว่าเป็นอันที่ชื่อเขายังไม่ได้ต้มเปล่าวะ
เออน่าจะยังไม่ต้มพี่
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ พักครึ่ง <laughs> เดี๋ยวทำงานต่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ